เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้า บาท จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ก็ หกหกลบสี่สอง ประมาณ ยี่สิบสี่ ปีนั่นเอง เงินบำนาญชราภาพนะครับ จะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน แล้วก็อายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับ จะได้รับบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้า บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบห้า ปีลบสิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ หกพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาทนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่สอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบ ปีลบสิบห้า เท่าเท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกินนะครับ ส่วน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เท่ากับ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้า บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ ห้าพันสองร้อย บาท ตัวอย่างที่สี่ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ปีลบสิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สี่พันสองร้อยแปดสิบห้า บาท ตัวอย่างที่สี่ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ปีลบสิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้า บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สามพันสามร้อยหกสิบห้า บาท ตัวอย่างที่ห้าส่งเงินสมทบประกันสังคมมาสิบห้าปีจำนวนหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้าบาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะครับได้รับทุกๆเดือนตลอดชีวิตเลย ตารางนี้นะครับจะเป็นเงินบำนาญในกรณีส่งประกันสังคมจำนวนปีอื่นๆอย่างเช่นส่งสามสิบสี่ปีได้ ห้าพันเก้าร้อยสามสิบสี่ บาท ส่งสามสิบสามปีได้ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งสามสิบสองปีได้ ห้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทส่งสามสิบเอ็ดปีได้ ห้าพันสามร้อยแปดสิบสาม บาท ส่งยี่สิบเก้าปีได้ ห้าพันสิบหก บาทส่งยี่สิบแปดปีได้ สี่พันแปดร้อยสามสิบสาม บาทส่งยี่สิบเจ็ดปีได้ สี่พันหกร้อยสี่สิบเก้า บาท ส่งยี่สิบหกปีได้ สี่พันสี่ร้อยหกสิบหก บาทส่งยี่สิบสี่ปีได้ สี่พันเก้าสิบเก้า บาทส่งยี่สิบสามปีได้ สามพันเก้าร้อยสิบห้า บาท ส่งยี่สิบสองปีได้ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง บาทส่งยี่สิบเอ็ดปีได้ สามพันห้าร้อยสี่สิบแปด บาท ส่งสิบเก้าปีได้ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ส่งสิบแปดปีได้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท ส่งสิบเจ็ดปีได้ สองพันแปดร้อยสิบสี่ บาท ส่งสิบหกปีได้ สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับโดยประมาณประมาณนี้ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัครสมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ sso ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ